ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นคำแนะนำจากกรมการขนส่งทางบกนะครับวันนี้เขาได้แนะนำ3ขั้นตอนเกี่ยวกับการวางแผนการชำระภาษีรถประจำปีล่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใน3ขั้นตอนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเราคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้และรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเขาได้เปิดเผยนะครับว่า เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่ากฎหมายเนี่ยกำหนดให้รถทุกคันที่จะนำมาใช้งานบนท้องถนนนะครับจะต้องจดทะเบียนถูกต้องและต้องมีการชำระภาษีรถประจำปีทุกปีโดยวันครบกำหนดชำระภาษีประจำปีของรถแต่ละคันเนี่ยก็จะไม่ตรงกันนะครับขึ้นอยู่กับวันจดทะเบียนของรถคันนั้นๆกรมการขนส่งทางบกจึงแนะนำการวางแผนการชำระภาษีรถประจำปีเพื่อให้เจ้าของรถเนี่ยเตรียมการและสามารถดำเนินการชำระภาษีประจำปีได้ทันเวลาอย่างง่ายดายนะครับเพียง3ขั้นตอนด้วยกันทีนี้เราลองมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง1เนี่ยนะครับจะต้องตรวจสอบวันครบอายุภาษีรถประจำปีซึ่งจะตรงกับวันที่และเดือนในการจดทะเบียนรถครั้งแรกนะครับโดยตรวจสอบได้จากคู่มือรถหรือเครื่องหมายการเสียภาษีหรือเข้าที่เว็บไซต์ชำระภาษีรถออนไลน์ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ ที่เว็บไซต์ eservice.dlt.go.th/ นะครับแล้วเลือกเมนูสอบถามข้อมูลค่าภาษีรถประจำปีโดยสามารถตรวจสอบได้ทั้งวันครบอายุภาษีรถอัตราค่าภาษีที่ต้องชำระ และหากเป็นกรณีที่เข้าข่ายต้องนำไปตรวจสภาพรถก่อนจะปรากฏข้อมูลแจ้งให้เจ้าของรถทราบด้วยนะครับ 2. เตรียมเอกสารหลักฐานประกอบด้วยคู่มือรถฉบับจริงหรือสำเนาจัดทำประกันภัยตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถและหากเป็นรถที่เข้าข่ายต้องตรวจสภาพให้นำเข้าตรวจกับสถานตรวจสภาพรถเอกชนให้เรียบร้อยก่อนเช่นรถยนต์ที่มีอายุการใช้งานครบ7ปีขึ้นไปรถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานครบ5ปีขึ้นไป หรือรถที่ติดตั้งแก๊สต้องมีหนังสือรับรองการตรวจสอบและทดสอบตามระยะเวลาที่กำหนด 3. ชำระภาษีรถประจำปีล่วงหน้ากรมการขนส่งทางบกอำนวยความสะดวกนะครับให้สามารถนำรถเนี่ยไปชำระภาษีรถประจำปีได้ล่วงหน้า90วันก่อนครบอายุภาษีดังนั้นหลังจากทราบวันครบอายุภาษีเตรียมเอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้วควรดำเนินการชำระภาษีล่วงหน้าโดยมีช่องทางให้เลือกให้บริการหลายช่องทางสำหรับรถตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์รถเก๋งรถกระบะรถตู้ที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน7ปีและรถจักรยานยนต์ที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน5ปี ไม่มีภาษีค้างชำระ หรือค้างชำระไม่เกิน 1 ปี ตรงนี้แนะนำให้ชำระภาษีรถประจำปี ผ่านช่องทางออนไลน์ ที่เว็บไซต์ eservice.dlt.go.th หรือ Counter Service Mobile Application mPay และ True Money Wallet ตู้รับชำระภาษีรถประจำปีอัตโนมัติ ส่วนรถที่เข้าข่ายต้องตรวจสภาพก่อนชำระภาษี แนะนำบริการเลื่อนล้อต่อภาษี ชำระภาษีโดยไม่ต้องลงจากรถ บริการช็อปให้พอแล้วต่อภาษี รับชำระภาษีที่ห้างสรรพสินค้าในวันเสาร์อาทิตย์ที่ทำการไปรษณีย์ธนาคารพาณิชย์ที่ร่วมโครงการกับกรมการขนส่งทางบก หรือที่สำนักงานขนส่งทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ ครับ และนี่ก็คือใน 3 ขั้นตอนสำหรับการวางแผนชำระภาษีรถประจำปีล่วงหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆ ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ